สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสรุปเรื่องสั้น LOL EP ที่ 4 นะครับ โดยในตอนนี้จะเป็นตอนของแชมเปี้ยนที่ชื่อว่า Katarina the Sinister Blade มีชื่อตอนว่าสาสน์บนปลายมีด แต่งโดยคุณไมเคิลหยีเฉา โดยเรื่องราวคร่าวๆนั้นก็คือทางสภาไทฟอริกนั้นต้องการที่จะส่งมือสังหารอย่าง Katarina ไปกำจัดนายพลหญิงของตระกูลที่ตั้งตนเป็นกบฏกับทางสภา แต่ดูเหมือนว่างานนี้จะไม่ง่ายและจะเป็นอย่างไรไปรับฟังได้เลยครับ เรื่องราวจะเกิดขึ้นที่ป้อมปราการแห่งหนึ่งในบริเวณอาณาเขตของจักรวรรดิน็อกซัส ในขณะที่ Katarina กำลังวิ่งหนีทหารมากมายที่กำลังไล่ล่ามือสังหารอย่างเธอที่ได้บุกรุกเข้ามาในป้อมปราการแห่งนี้ เธอเกือบจะวิ่งไปถึงประตูทางออก แต่ทหารยามอีกกลุ่มก็ได้วิ่งเข้ามาดักทางเธอเช่นกัน Katarina เห็นท่าไม่ดีจึงได้วิ่งกลับไปทางเดิมจากที่วิ่งมา และพุ่งตัวเข้าไปหลบในห้องหนึ่งพร้อมกับปิดประตูและกั้นด้วยไม้ขั้นจากภายใน ห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องเก็บรางวัลที่ถูกป้องกันไว้อย่างแน่นหนา และมีประตูทางด้านข้างที่พาไปสู่ทางด้านหลัง ในขณะที่ทหารกำลังใช้ตัวพยายามกระแทกประตูเข้ามา Katarina ก็กำลังคิดหาทางออกและมั่นใจว่าประตูนี้จะซื้อเวลาให้เธอได้นานพอ แต่ยังไม่ทันที่จะได้คิดอะไร ประตูนั้นก็ถูกขวานจามเข้ามา พร้อมกับทหารอีกส่วนที่กรูกันเข้ามาทางประตูด้านข้างราวกับรู้ว่าเธอจะมาและได้เตรียมแผนรับมือไว้แล้ว เธอชักมีดออกมาเตรียมพร้อม ส่วนทหารทั้งหมดก็กระจายกำลังเข้ามาล้อมเธอเอาไว้และจัดขบวนตามที่ถูกฝึกฝนกันมาจำนวน 6 คนที่ด้านหน้าและ 7 คนที่ด้านหลัง สำหรับคนอื่นนี่อาจจะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก แต่สำหรับ Katarina นั้นนี่ถือเป็นความท้าทายสำหรับเธอ เธอปามีดบินให้มันพุ่งไปยังโคมระย้าที่ห้อยอยู่บนเพดาน ขาดหล่นลงมาทับใส่ทหาร2คนที่ด้านหลัง จากนั้นเธอได้หันไปหาทหารอีกคนที่กำลังลนลานและอยู่ใกล้ตัวที่สุด เธอได้แทงมีดเข้าไปที่สีข้างของทหารคนนั้นจนเลือดท่วมปอด และสำลักออกมาทางปาก เธอดึงมีดออกและปาไปที่โคมระย้าอันที่สองให้มันตกลงมาทำให้ทั้งห้องมืดสนิท ขณะเดียวกันเธอก็หลบทหารจากข้างหน้าที่พุ่งเข้ามาและไปชนกับทหารอีก2คนจากข้างหลังที่กำลังพุ่งตัวเข้ามาเช่นกัน ในตอนนี้ทั้งห้องเต็มไปด้วยความสับสนและตื่นตระหนก ทหารทุกคนกำลังพยายามมองผ่านความมืดเพื่อแยกแยะว่าเงาไหนคือพวกเดียวกัน เงาไหนคือศัตรู แต่ Katarina ไม่ได้มีปัญหานั้น เธอพุ่งตัวไปเก็บมีดจากจุดที่มันตกอยู่ เธอหยิบมันมาปาพร้อมกับเล่มอื่นๆ พุ่งเข้าสู่ลำคอ ลูกตาและส่วนอื่นๆของทหารส่วนหนึ่ง ก่อนที่จะมีเสียงตะโกนของทหารที่ระบุตำแหน่งของเธอได้ ทหารที่เหลือได้พุ่งตัวเข้ามาหาเธอ เธอหลับตาลงและพยายามนึกว่ามีดอีกเล่มของเธออยู่ตรงไหน และได้ดึงสมาธิกลับมา ก่อนที่เธอจะพุ่งผ่านทหารเหล่านั้นจนหายตัวไป ทหารทั้งหมดร้องขึ้นมาด้วยความสับสน ก่อนที่เธอจะโผล่ขึ้นมาที่ด้านหลังของพวกมัน เธอหยิบมีดขึ้นมาและหมุนตัวตัดผ่านเส้นเอ็นข้อเท้าของพวกนั้นถึง3คนจนล้มลงอย่างทรมาน เธอกระโดดขึ้นไปบนอากาศและโจมตีจากด้านบนด้วยการปามีดอีก2เล่มไปปักที่ไหล่ของทหารคนที่ตะโกนบอกตำแหน่งเธอ เธอเตะมันกระเด็นล้มลงพื้นด้วยการตีลังกากลับหลัง ตามด้วยการนำมีดออกจากร่างนั้นและปาไปใส่หน้าของทหารคนอื่นอีก2คน ทันใดนั้นด้ามหอกก็ฟาดเข้ามาที่หัวของเธอทำเอาเธอเซเล็กน้อยตามด้วยเสียงดีใจของทหารที่ทำเช่นนั้นได้และเตรียมที่จะแทงหอกครั้งต่อไปเพื่อหวังที่จะฆ่าเธอ Katarina ได้พุ่งผ่านมิติอีกครั้งและมาโผล่ที่เหนือหัวของทหารคนนั้นเตรียมที่จะลงมือสังหาร แต่ทว่ามีขวานกำลังจะจามเข้ามาที่ซี่โครงของเธอ เธอจึงต้องเปลี่ยนไปป้องกันตัวแทนและรับการโจมตีนั้นด้วยมีดจนเธอต้องถอยออกมาที่ด้านหลัง ชายร่างยักษ์เหวี่ยงขวานมาที่เธออีกครั้งเธอทำการพุ่งตัวผ่านมิติไปหามีดอีกเล่มและดึงออกมาพอดีกับที่ทหารอีกคนหนึ่งเหวี่ยงลูกตุ้มหนามใส่เธอแต่พลาดเฉียดผ่านไปที่แขนของเธอจนเลือดไหลออกมาจากรอยถากนั้นเธอกลิ้งไปด้านหลังและมองดูทหารที่เหลืออีก4คนกระจายตัวอยู่เบื้องหน้ามีหลายคนที่บาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนมองมาที่เธอผ่านความมืดและรู้แล้วว่าจะต้องมองที่มีดของเธอด้วยเช่นกัน ในตอนนั้นเองที่เป้าหมายของ Katarina ได้ก้าวเข้ามาในห้องจากประตูด้านข้างพร้อมกับองครักษ์ส่วนตัวที่ถือหน้าไม้ไว้ในมือนางดูมีความมั่นใจมากเป็นพิเศษ และได้เยาะเย้ย Katarina ไปว่า น่าผิดหวังที่พวกไทฟาริกมีปัญญาส่งนักฆ่าปลายแถวมาแบบนี้คงจะต้องสิ้นหวังมากแน่ๆการยั่วยุนี้มาพร้อมกับเสียงฝีเท้ามากมายด้านนอกที่กำลังมาที่ห้องนี้ Katarina ยิ้มและจ้องไปที่หน้าของเป้าหมายและเอ่ยว่าลาก่อนท่านนายพล เธอโยนมีดขึ้นไปบนอากาศองครักษ์เห็นดังนั้นจึงได้ยิงลูกศรไปที่มีดนั้นทันทีเพราะคาดเดาว่าเธอจะต้องพุ่งไปที่มีดนั้นแน่นอนทหารอีก4คนในห้องได้พุ่งเข้าไปรุมเธอ ในขณะที่มีดกำลังหมุนอยู่ในอากาศเธอขว้างมีดอีกเล่มผ่านเหล่าทหารพวกนั้นให้พุ่งไปยังเป้าหมาย แต่หนึ่งในองครักษ์ของนางเบี่ยงตัวเข้ามารับมีดนั้นและปักเข้ากับเกาะอกของทหารองครักษ์ เธอได้พุ่งทะลุมิติไปยังมีดที่ปักอยู่ด้วยแรงและน้ำหนักตัวของเธอได้กดให้มีดนั้นแทงทะลุชุดเกราะขององครักษ์นั้นเข้าไปถึงเนื้อในทหารคนอื่นจึงหันกลับมาโจมตีแต่ยังช้าไปนายพลหญิงตกใจอย่างสุดขีดและก้าวสะดุดไปด้านหลังพร้อมกับยกดาบขึ้น Katarina ดึงมีดออกจากตัวขององครักษ์และพุ่งไปที่ด้านหน้าของนายพลหญิงพร้อมกับคว้าเอาผมและแทงมีดไว้ที่คอนาง มีดที่ลอยอยู่ได้หล่นลงสู่พื้นและ Katarina ก็ได้หายไปจากจุดเดิมและไปโผล่ที่มีดนั้นในมือของเธอนั้นได้ถือหัวของเป้าหมายที่ใบหน้ายังคงอยู่ในอาการตกใจ ร่างไร้หัวนั้นได้ล้มลงพร้อมกับเลือดที่พุ่งกระจายไปทั่วพื้นทหารทุกคนหยุดนิ่งและอึ้งกับสิ่งที่เห็นเธอเขวี้ยงหัวนั้นไปที่ด้านหน้าของพวกมันและบอกว่านายพลสูงสุดส่งความคิดถึงมาให้ ทหารอีกส่วนมาถึงประตูแล้วแต่ก็ต้องอ้าปากค้างและตะโกนด้วยความโกรธ เธอหัวเราะพร้อมกับสะบัดเลือดออกจากคมมีด ตอนนี้เธอไม่ใช่แค่เครื่องจักรสังหารแต่เธอคือเจตจำนงแห่งน็อกซัส ก็จบไปอีกตอนนะครับกับเรื่องสั้นของ Katarina ทั้งสวยทั้งโหดสมกับฉายาเธอจริงๆสำหรับผมคิดว่าตอนนี้ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็มาคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเอาเรื่องของสภาไทฟาริกมาขยายความให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นของแชมเปี้ยนตัวไหนก็มารอติดตามกันได้เลยอาทิตย์หน้านะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ